เจ้าของสถานีวิทยุชุมชนทั่วประเทศครับในนามขององค์กรวิทยุชุมชนภาคธุรกิจทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบแปด คนเขาเอาเอกสารหลักฐานนะครับไปแจ้งความ ที่โรงพักคลองหาดที่สระแก้วนะครับให้ตำรวจช่วยไปจับนายเศรษฐศาสตร์ปัญญาถาธิปัตย์หน่อยคนนี้อ้างเบื้องสูงแล้วก็เอาไปหากิน ฉ้อโกงประชาชนอีกต่างหากคุณอนันต์ฉิมบุรีรมย์เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวแทนของคนที่เสียหายแล้วก็เป็นตัวแทนขององค์กรชุมชนวิทยุภาคธุรกิจที่ถูกหลอกนะครับเล่าให้ฟังว่าสองเมษายนปีที่แล้ว ตัวเขาเนี่ยแล้วก็เจ้าของสถานีวิทยุชุมชนทั่วประเทศเดินทางไปยื่นหนังสือเพื่อขออนุญาตให้เปิดวิทยุชุมชนนะครับหลังจากที่ทหารเข้ามาแล้วเขาก็สั่งปิดกันไปหลายสถานีแล้วเนี่ยก็ไปยื่นตั้งแต่สองเมษายนปีที่แล้วอย่าขอให้เปิดสถานีวิทยุให้เขาหน่อยที่กสทช.ก็ไปรู้จักเกษตรศาสตร์วันนั้นแหละเศรษฐศาสตร์ก็อ้างบอกว่าได้รับหนังสือจากสำนักนายกมาสามารถสั่งการไปที่กสทช.ได้เลยให้สถานีวิทยุชุมชนที่เดือดร้อนเนี่ยเข้าสู่ระบบแล้วก็เปิดได้ปกติ หลายคนหลงเชื่อครับจ่ายตังค์ให้เศรษฐศาสตร์ไป สามหมื่น บ้าง ห้าหมื่น บ้างนะครับหลังที่เศรษฐศาสตร์รับเรื่องไปแล้วเรื่องเงียบไปพอทวงถามก็บอกว่าตอนนี้หนังสือจากกสทช.มาแล้วนะทุกคน นะเหลือแค่ลายเซ็นของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกคนเดียวเท่านั้นแหละถ้าเกิดท่านเซ็นทุกอย่างก็จบไม่มีปัญหาระหว่างนั้นเศรษฐศาสตร์ไม่จบนะฮะคนคนนี้หลอกอีกอ้างเบื้องสูงทีนี้ครับจะหากินแล้วบอกว่าจะหางบมาปลูกป่านะครับเอาตาสัญลักษณ์มาขายนะตราหนึ่งอันหนึ่งก็ประมาณ ห้าพัน บาท พอถามไปที่คนใกล้ชิดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกดูแลความมั่นคง ท่านประวิตรบอกว่าไม่รู้เรื่องเลย ไม่เคยมีหนังสือมาถึงกสทช.อะไรอีกต่างหากเนี่ยนะฮะไปฟังเสียงหนึ่งในผู้เสียหายคุณอนันต์ฉิมบุรีรมย์ครับ
ตลอดระยะเวลาที่อยู่กับองค์กรนี้มา ได้อ้างเบื้องสูงตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการรับใบอนุญาตก็รับจากเชื้อพระวงศ์ ไม่ว่าจะเป็นการรับใบอนุญาตแต่ละครั้งพูดถึงพระมหากษัตริย์ไม่ซ้ำพระองค์ นะครับทำให้สมาชิกที่นั่งอยู่นี่ เกรงกลัวว่าจะ หัวขาดไปด้วย
ต้องบอกรอบนี้เศรษฐศาสตร์อ้างรองนายกหาตังค์ไม่พอแอบอ้างเบื้องสูงหากินแบบนี้เรื่องใหญ่เจ้าหน้าที่รู้ดังนั้นเอาทหารครับไปที่สำนักงานของนายเศรษฐศาสตร์ที่ตำบลไซเดี่ยวที่คลองหาดนะครับเศรษฐศาสตร์รู้ตัวก่อนหนีไปก่อนครับเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องใช้เวลาสอบสวนเรื่องนี้ ขออีกสักระยะหนึ่งนะครับผู้เสียหายหลายคนครับมูลค่าความเสียหายเป็นสิบล้านนะฮะ
อืม
คนหนึ่งเขาจ่ายหลักหมื่นนะท่านสามหมื่นบ้างห้าหมื่นบ้างอย่างนี้ครับเดี๋ยวต้องตามเศรษฐศาสตร์มาครับตัวจี๊ดเลยฮะเนี่ย
อืม ค่ะ